เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เรียกผอชลัดมาด้วย ทางเดี๋ยวผอที่ที่เป็นคนดูแลรับผิดชอบ อยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ย แต่แต่ดูเนื้อไม้ก็รู้นะฮะ
ดูเนื้อไม้ก็รู้ใช่ไหม
ครับผมคือไม้ชิงชันเนี่ย เนื้อไม้กับไอ้ตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับไม้ ไม้พยุง นะ
อย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่
อ๋อประมาณ มันต้องนับบนปีอะครับผม บนปีปีที่ผมบนบน นี่ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งเพราะไม้เป็นไม้โตช้าฮะไม้โตช้า
เลยถ้าดูอย่างนี้นะ อย่างนี้ถ้าผ่านการตัดก็ไม่นานเพราะยังดูสดใหม่
โอ้นี่สดครับไม้สดไม้สดเลยครับ
แล้วพื้นที่พื้นที่ตรงไหนที่เป็นดงของไม้ชิงชัน
อ๋อก็เนี่ยผมนายให้ผมมาตามว่า ที่ มันทำมาเอาเนี่ย เอ่อตอนนี้ทางผู้ต้องหาบอกว่าที่ที่ วังเหนือใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมก็สอบถามได้รายละเอียดนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะตาม
ก็ถ้าในควบคุมของป่าไม้
เอ่อส่วนมากไม้
ป่าโซนไหนแล้วมันเป็นป่าไม้ชิงชัน
ภาคเหนือของเราในส่วนมากจะอยู่ในอุทยานครับอยู่ในเขตอุทยานอย่างอย่างแพร่เนี่ยอุทยานแม่ยมเยอะมากเขตติดต่องาว
พี่ตำรวจนอกเครื่องแบบคน
เพราะว่าป่าในป่าสงวนธรรมดาในไม้ประเภทนี้มัน จะหมด ส่วนมากมันจะอยู่ในเขตอุทยานหมด อันนี้ เนี่ยนะท่านผอชัยรัตน์ซึ่งรับผิดชอบ
ผมผมเรียนถามว่า มองปั๊บเนี่ยทำไมทราบว่าเป็นไม้ชิงชัน
ตัวนี้คือจุดเด่นมันเป็นแก่นมันจะ แดงเห็นชัดสีแดงเลยนะฮะแต่ไม้ไม้พยุงเนี่ยมันจะออกสีเข้มกว่านี้หน่อย ไม้สีมาก
คำถามต่อมาคือพื้นที่ที่เป็นไม้ชิงชันเยอะ ในแพร่เราในลำปางเราคืออำเภออะไร
ของเราก็อำเภอร่องกวางเขตติดต่ออำเภอเวียงสา ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่บ่อหอยก็คือเขตอำเภอเวียงสาของจังหวัดน่าน เนี่ยของเราเนี่ยคือในในอำเภอร่องกวางเนี่ยจะจะจะน้อย
ที่ก็โซนโซนอุทยานแม่ยมเขตติดต่องาว
อ่า ส่วนใหญ่อยู่ในเขตอุทยานแม่ยม
โอเคคำถามต่อมาคือถ้าดูอย่างนี้อายุประมาณสักเท่าไหร่
โอ้อันนี้นี่
ต้องดู
ห้าห้าสิบปีขึ้นนะฮะ
โอเค
ครับ
แต่ถ้าดูลักษณะของการตัดเครื่องตัดแน่ๆ
อ่าแน่นอน
โอเค
ไม่สดไม่สดครับอันนี้ใกล้เคียง
อันนี้ก็ใช่น่าจะใช่ตามคำลับก็คือถ้าจะไปลงลาดหลุมแก้วก็จึงเอาตะกร้าผลไม้อย่างเงี้ยใส่อำพราง
ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นพื้นที่ ผ่าจะเป็นคดีท่านนี้
ให้มันชัวร์นะอย่าให้เขากล่าวหาว่าตัดในพื้นที่เรา
อันนี้มัน
ของเราของเรามันก็มีอยู่เขตติดต่อที่ที่อำเภอร่องกวางกับเขตอ่าอุทยานแม่ยมอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่เราก็ควบคุมอยู่
นะ โอเค
ก็คงคนจีนนิยมนะ
นะฮะ
ไม้ชิงชันคนจีนนิยมนะประเทศจีน
โอ้โห
คนไทยก็นิยม
ตอนนี้กำลังหา <laughs> คนไทยก็นิยม
เพราะว่าไปเพราะว่าไปไปทำบ้านทำอะไรมันจะมันจะมีสมุนไพรมันสุขภาพดี
อืมผมว่ามันเป็นเป็นค่านิยมมากกว่าเป็นไม้หายากด้วยนะ
ที่จริงชาวบ้านจริงๆไม่ได้นิยมเอามาสร้างบ้านนะ
ไม่นิยมครับ
อืม
เขากลัวฮะ
มันตะปู
นะ
มันแข็งครับ
อ๋อไม้เนื้อแข็ง
เป็นไม้มงคลไม้
อ่ามันแข็งมาก
อ๋อไม้มงคล
มงคล บารมีไม่ถึงก็ไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยว
ใช่ใช่
เมียจะไปอีก
อืม
นี่ก็ถ้าเอาไปลงที่ปทุมก็เตรียมจะไปลงท่าเรือนะฮะ
ส่งจีน
แต่คงไม่ใช่ลงโรงงานลงคงไปรวมรวมไว้แล้วก็ลง
โกดังไปลงเก็บไว้ที่โกดังสต็อกไว้ก่อน
อ่าจีนทำดีกว่าฮะ
ใช่